จะฟันหัวกันไหมครับเนี่ย วันนี้สอง ลูกชายกับลูกสาวเขาก็ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับเราจะจัดสวนต้นไม้ใหม่ เพราะว่าเราได้มาสองต้นนะครับ ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้มีช่อเลย ระวังจอบลูกไม่เล่นกัน เราใกล้จะจัดสวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่เดน
เนี่ยกินแค่เนี้ย
พอแล้ว
กินแค่เนี้ย
พี่เดนต่อปะ ช่วยกันเร็ว นี่ครับเรากำลังจะทำทาง ปลูกต้นไม้จัดสวนนะครับ เดินไป บ้าน อีกหนึ่งหลังครับ
ต้นเนี้ย
เจ็บอะไรลูก
เก็บอะไร
เจ็บตูดเหรอเป็นอะไรเจ็บตูดลูก
ขี้ไงเอาอือ
ขี้ออกมาแล้วหนึ่งคนพี่เดนเก็บปืนให้ดีลูก เก็บปืนให้ดีเร็ว
ไม่ยอมมาป้าฝาก ไม่ยอมมาฝากไว้ ไม่ยอมมาฝากไว้
ฝากปาไว้เหรอเอาปืนไปยิงใครครับ
เออยิงดาครับ
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> ไปดิ <laughs> ยิงใครครับ
เดิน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 
เอาปืนไปยิงใครครับ
ยิงดา
<laughs>
ให้ยอมมาฝาก ฝากไว้
เอาฝากไว้เหรอโอเคครับ
นี่
แล้วหนูจะไปขุดอะไรครับเนี่ย
เออขุดดินครับ
อ๋อขุดดินนะขุดดินทำสวนแล้วครับ
นี่ครับ
เอามาเก็บไปตรงนี้ดิครับนี่ครับนั่งนี้เลยครับ เราจัดสวนให้เรียบร้อยครับ ระวังโดนหัวน้องลูก เรากำลังจัดสวน ไว้พักผ่อนนะครับทำเป็นบ้านสวนครับ พี่เดน พี่เดน พี่เดนขุดดินหน่อยเดี๋ยวหัวน้อง พี่เดนดูบ้านดิ ทางไว้บ้านลูก วันนี้เราจะทำจัดสวน ให้เป็นแบบว่าเหมือนสวน บ้านสวนเลยนะครับ ตังคะ โอเคไหมลูกพี่เดน แม่
โอเคไหม
แม่เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยเหรอลูก
ไม่เหนื่อยแต่แม่เหนื่อย
แม่เหนื่อยค่ะดูแม่นะ อืมช่วยแม่ป่ะลูก ช่วยแม่โอเค ช่วยแม่ปลูกต้น
ไม่ถึง เป็นสี
แม่ปลูกต้นไม้เมื่อวานป๊าป๊าปลูกได้สองต้นเนี่ย โอ้โหไม่ไหวเลย วันนี้ให้แม่เขาออกแรงบ้างครับ พี่เทนช่วยแม่หรือเปล่าลูก
นั่งทับจอบแม่ลูก
โอ้โหไม่ช่วยเลย นี่นะครับตรงนี้ครับ เราจะจัดสวน ให้เป็นเหมือนสวน เหมือนบ้านสวนนะครับตรงนี้ครับ เนี่ยเรามีช่อง ปลูก สนหอมเป็นแนวแถวยาวไปนะครับยันบ้าน ของคุณตา พี่เต็นท์ครับ นี่ครับ เนี่ย เราก็มีทุเรียนปลูกทุเรียนไว้ด้วย มะม่วงทุเรียนนะครับ นี่ครับ เขียวเสวยไว้หลายต้นนะครับ เนี่ย ปลูกต้นสนนี่เป็นแนวทาง เดินเข้าให้แบบว่า สวยๆครับเวลามาชมสวน อันนี้โครงการของบ้านคุณตาเขาครับ เขากำลังสร้างไว้ครับ ขึ้นโครงแล้วครับ เนี่ย ปลูกผลไม้ไว้กินเองครับ ใกล้จะโตแล้วนะครับ มะม่วงลำไย เงาะมีครับ นี่ต้นเงาะ ต้นนี้ต้นม่วงเราเรามาลงใหม่ต้นใหญ่มากครับ ลำไยก็โน่นต้นใหญ่ครับ อยู่ว่างๆครับ ทำเกษตรเป็น ไว้ดูเล่นครับ ยามแก่เฒ่าจะได้นั่งมองต้นไม้ แล้วมีล่ำซำอีกสองต้นตอนนี้ ล่ำซำต้นนี้ก็ใกล้จะโตแล้วครับปลูกมานานแล้ว นี่ครับ ทำแคมปิ้งไว้ให้กับลูกลูกไปนั่งเล่นกันโน้นหมดแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราปลูกเสร็จเราจะมา อัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ลูกๆช่วยป๊าป๊าเปล่าลูก ช่วยป๊าป๊าเปล่าทำรายการ ทำรายการพี่เดนชนทำไมลูก ชนทำไม น้องตัง ตังคะ น้องตังอย่าดึงออกลูก เนี่ยเขาเล่นดินกัน
หักแล้ว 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 บ๊ายบาย
โอเค
ปุ๊บ ตู้